โอ้ มาอีกแล้ว สวีดัสสวัสดีครับ เป็นเกม ที่ไม่บอกชื่อเกมอยู่แล้วนะเกมนี้ปกติพันเกมส่วนใหญ่มันจะแบบ ขึ้นโลโก้เกมมาใช่ไหมอันนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค เริ่มสู้เลย อะไรก็ไม่รู้ คุณสอบไป อ๋อก็ใช้ฮีโร่ได้ แต่มีความสามารถอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความสามารถอะไรนะ ก็ใช้ไป มานาไม่พอ อืม <laughs> ผ่านละ อ่าเก็บพันธนูอ่ะได้ ผมก็มีธนูกิ๊กกี้เพิ่มมาอีกเนาะ ไปสู้สู้สู้ ลองใช้ปืนใหญ่ดูโอ้โหโอ้โห โคตรโหดเลย อ๋อ ก็อ๋อถ้าใช้ skill นี้ก็คือจะแบบปล่อยทหารไปช่วยตีเนาะ อืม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  นี่คืออะไร อ๋อ เอาของมาวางได้ ไม่อยากได้ต้นไม้เก่าแก่มันเท่เกิน แต่ก็ต้องเก็บตังค์อยากได้ก็ต้องเก็บตังค์ อืม เดี๋ยวลองใช้ถอนจอมเวทน้ำแข็งมั่ง ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เครื่องค้างไปเลยครับ เครื่องค้างไปเลยทีเดียวครับ ทำไมเครื่องค้างอะ อ้าวใส่ เฮ้ย ทหารออกมาช่วยรับหน่อย ยิงเลย มานาไม่พอ เออ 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 นั่นนะ โอ้โห บ้านแตก เกือบตาย โอ้ ยาก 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 ยากอยู่ เปลี่ยนชื่ออะไรเอาไว้ที่หลัง นี่คืออะไรอ่ะ เราจะใช้แต้มสมบัติเพิ่มเกรดได้ โอ้โห แล้วไม่บอกล่ะครับ แม่ เอาโบนัสทองอ่ะ เลเวลมันไม่สำคัญเท่าไหร่ เอาไม่เอาให้หมดเลย ตอนนี้อยากได้ทองมากๆ เอาทหารมาก่อน มีทหารช่วยรับเนี่ย น่าจะดี ถ้ามันยังไม่เติมมือนะ เริ่มตึงแล้ว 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 อืม แมวไม่รู้ ถ้าเราได้ฮีโร่เพิ่มมาอีกสักหน่อยจะดีนะ นี่เงินหมื่นหนึ่งอะมันค่อนข้างนานเนาะ เออ เล่นไป เล่นไป ทหารเอาไป สู้รบ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ชิปละ แต่ ไม่ผ่าน เอ๊ะ ก็ซื้อแฮะ นี่ก็มีแต่เติมไม่มีอะไรนะ เพราะเราอัพได้ตามเพิ่มมาด้วยไง ก็ไม่แปลกที่เราสู้เขาไม่ค่อยได้ อืม โอ้โห ก็ซื้อซื้อทหารได้ โอ้โหเท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เราหาตัวเท่ซื้อก่อนไหม อัศวินลมเท่ตัวเนี้ย ไม่พอ อย่าเรียกว่าเท่ตัวไหนตัวละครผู้หญิงเราจะซื้อมา <laughs> นี่ไม่ใช่แน่นอน โอ้โหไม่มีเลยจอมเวทขาวเนี่ยอาจจะซื้อ แล้วอัปเกรดภาษาผมกดอะไรไปวะเนี่ย ยุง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  อ่าซื้อมา ซื้อมาซื้อมา ตังค์ไม่พอแล้ว เฮ้ย ห้าร้อยก็มีไม่บอกล่ะ เอวมืดห้าร้อย มือยิมพันหนึ่งโอ้โหทำไมไม่เห็นเนาะ ราคาถูกไม่แอบเฉยเลยอะ อย่างนี้นิสัยไม่ดีเนี่ย อืมผลทหารออกไป อืม อืมพอพอแค่นี้พอก่อน เก็บมันติไว้ตัวตึงๆนะ ปุ๊บ มันก็อันตีไปเลยปัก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  มานาไม่พอ โอ้เกือบตาย ตึงมาก เหมือนทองอ่ากดอะไรไปก็ไม่รู้ ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ ซื้ออะไรนะต่อสู้อะต่อสู้อะ อืมอืมอืมยิงยิงเข้าไป ทหารเข้าไป ที่จริงเราน่าจะรีบกด skill เลยนะมาถึง ปึ๊บปักปักน้ำแข็ง เออเออจิวชิวจ้ะชิวจัดอยู่ นี่รับเกรดได้ไม่อัพเนาะ โอ้ยคันนอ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  เราน่าจะแบบไม่มีปัญญาซื้อตัวต่อไปแล้วนะเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ลองเล่นก่อน เฮ้ยกดสิโธ่เอ้ยลืมกด skill อีกแล้ว นี่ต้องใช้ตัวนี้แล้วปรับน้ำแข็ง เออโอ้โหโคตรอันตรายเฮ้ยเลือดเลือดเหลือหนึ่ง ตุ้ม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 โอ้โห ลืมดูเลือดไปเลย ต้องซื้อฮีโร่เพิ่มแล้ว ที่ผมเล็งไว้ก็คือ นี่มือยิงมือยิงมือยิง ที่เหลือมันแพงไปอะเรามีตังค์ซื้อแค่นี้แหละมือยิง ไปมือยิงมือยิง โอ้โหเท่มาก อัปเกรดได้ด้วยนะ ไปสู้สู้สู้ โอ้ใช้ได้นะ ไม่กด skill ด้วยชิปเนี่ย ยิงปืนใหญ่ไปปักปักปักเออ ประเด็นคือผมกด skill ไปยังไม่รู้เลยทำอะไรตัวผู้หญิงอะ นี่กดใจไปเลย กดไปเลย กดแล้วมันได้อะไรวะเนี่ยเริ่มงงแล้วเนี่ย ปืนใหญ่นี้ดูทรงพลังมากเลยกับจอมเวท เจอ เฮ้ย สรุปมันทำอะไรได้วะ อ๋อเพิ่มทันอ๋อเพิ่มบัฟให้ทหาร เข้าใจแล้ว มานานไม่พออันนี้ก็ไปก่อนได้ ไม่ไหวเว้ย เฮ้ย สู้เหรอไอ้นี่มันสู้มือเว้ย ปัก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 เออรู้เรื่อง รู้เรื่องอยู่ครับ สามสิบ โอ้ไหวไหวไหว เออ มีคอมโบ มันอยู่ที่จังหวะครับ มันเยอะๆมา นี่ที่จริงเราไม่น่ารีบซื้อเลยนะ จริงเราก็รอได้ เฮ้ยทหารทหารมาก่อน อย่าพึ่งดีราอย่าพึ่งดีรา มันตีไปปักปักปักเออ เด ต้องจริงจังฮะจริงๆละแม่งยากกว่าที่คิดนะเนี่ย เอ้ยคำเครียดคำเครียดเว้ย อึ๊บนี่วงน้ำแข็งนะ เรายิงนี่ต่อเลยปักปักปัก ได้ยินแต่โอ้โหแล้วมีบอสด้วยไง ไม่ได้เตรียมอะไรเผื่อไว้ให้บอสเลย ทหารเราไปรับรับรับมือหน่อย เฮ้ยสนใจหน่อยดิ พี่ไม่สนใจผมเลย เคล็ดลับความเก่งของผมนะครับว่าเราจะซื้อทหารมาใหม่ อันนี้ผมก็ยังใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แล้วเปลี่ยนใจแล้ว มันจะไปได้ได้ไงเพราะเราจะนี่ นักเวทขาวนักเวทขาวก็ดีนะ เราจะซื้ออะไรตอนนี้เรารวยมากนักเวทขาวกับ นักบวชเหรอ ไม่เอานักปุญญาไม่เอา ไมคิดี้นะนะ แต่วินสายลมไม่อยากได้ ในเมื่อเราคิดไม่ออกเราจะไปซื้อนี่ไงนักเวทขาวนี่แหละ เอฟเฟกต์เขาคืออะไร ลด cooldown ฮีโร่โอ้โห มันไม่ใช่ skill ที่ช่วยเหลือทีมเลยอะ ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะ นักบวชแล้วกัน โอ้โห ไม่มีอะไรดีๆเลย ตามปอมแม่ งอน อืมตัวอยู่แม่เลยไป เออ ตัวสู้ไป ท้อจัดเลย เราต้องเก็บ skill แล้ว ตึกตึกตึง ตึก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 แล้ว แล้วไงต่อทหารไปรับไปไง โอ้โห โอ้โหเกือบไม่รอด โอเค ไว้แค่นี้แล้วกันไม่ไหวแล้ว ยากเกินแล้วก็ยุงด้วยยุงแม่งกัดผม ผมก็นำผมจะตายแล้ว งั้นไข้เลือดออกถามหาแน่เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบาย